ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ ของนางสาวศศิธร อกอุ่น ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวศศิธร อกอุ่น เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ สามสิบสอง ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี การศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขา ภาษาอังกฤษ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประเภทห้องเรียนการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัย ข้าพเจ้า มีชั่วโมงการสอนตามตารางสอนรวม สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน หก ชั่วโมง รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม หก ชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ อาทิเช่น การนิเทศ ติดตามผลการปฏิบัติงาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษามีดังนี้ อาทิเช่น การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่งานทะเบียนวัดผลและประเมินผล ปฏิบัติหน้าที่งานพัสดุ ปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ดำเนินงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ตามสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำแผนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพ เต็มตามความถนัด โดยมีการพัฒนารายวิชาหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ ออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยเน้นกระบวนการ Active Learning ตรงตามความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมผู้เรียนโดยการปรับประยุกต์กิจกรรมต่างๆ โดยให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วม เน้นกระบวนการคิด ทักษะชีวิต โดยครูเป็นผู้ชี้แนะในการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อ แชท จี พี ที เทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ การสื่อสาร ที่พัฒนาทักษะวิชาภาษาอังกฤษของผู้เรียนที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น วัดความแตกต่างระหว่างบุคคล สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลเรียนรู้ตามสภาพจริง นำผลและการวัดประเมินผลมาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะภาษาต่างประเทศ สื่อ และเทคโนโลยี มีการอบรมบ่มนิสัย สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ในการเรียนวิชาภาษาต่างประเทศ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้คัดกรองนักศึกษา ให้คำปรึกษาผู้ปกครองและนักศึกษา ดูแลอย่างใกล้ชิดในรายวิชาที่สอน บริหารจัดการชั้นเรียนด้วยแอปพลิเคชันและการใช้ เฟซบุ๊ก กระตุ้นการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยี ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศผู้เรียน ทำการคัดกรอง ออกเยี่ยมบ้าน รวมไปถึงประสานงานขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จากระบบติดตาม ที ที ซี โมเดล ของผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนากลาง ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ช่วยงานบริหารงานทั่วไป หัวหน้างานแนะแนว และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เป็นครูที่ปรึกษางานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำหน้าที่ประสานงานผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายทั้งภายนอกและภายใน ให้การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนภาคีเครือข่ายให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยผู้ใหญ่บ้านทิติยา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี อาทิเช่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ตามหลักสูตรการจัดการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น การเข้าร่วมโครงการเสริมสร้าง และบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาหนองบัวลำภู ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ของผู้เรียนผ่าน Google Form ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง รายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน พตสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง บูรณาการร่วมกับสาระพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักศึกษาร้อยละห้าสิบสามารถเข้าถึงช่องทางการเรียนรู้ผ่าน Google Form รายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ เชิงคุณภาพ นักศึกษาสามารถเข้าถึงช่องทางการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ Technology for Education สองพันยี่สิบสี่ ผู้ผ่านการเข้าอบรมจำนวน ห้าสิบ คน จากจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โดยกระบวนการส่งผลงานแต่ละมิชชั่น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง